ท้ายที่สุดความสำเร็จไม่เกี่ยวกับดวง หมอดูบอกว่าเราเป็นคนดวงไม่ดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ยาก ทำอะไรมีแต่คนกลั่นแกล้ง ขัดแข้งขัดขาตลอด คงจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร เรามีบุญแค่นี้ ขยันยังไงก็คงไม่รวย คนจะรวยต้องอาศัยบุญวาสนา หลายๆคนรู้สึกน้อยอกน้อยใจกับโชคชะตาที่ดูเหมือนจะเล่นตลก ทำให้ชีวิตต้องพบกับความอับเฉา บอบช้ำ ย่ำอยู่กับที่ ทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จ พอบ่อยครั้งเข้า ก็ถอดใจ ได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรมไปอย่างเงียบๆ ดิฉันเองเคยมีคำถามในใจว่า หากเราพยายามมากพอ เราจะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาร้ายให้กลายเป็นดีได้หรือไม่ และวันนี้ดิฉันได้พบอีกหนึ่งคำยืนยันจากดอกเตอร์คาซุโอะ อินาโมริ ผู้ก่อตั้งบริษัทหลายพันล้าน เคโยเครา และ เค ดี ดี ไอ ผู้กอบกู้อีกหนึ่งบริษัทที่กำลังล้มละลายให้พ้นวิกฤตภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งปี หรือที่เรียกกันว่าบริษัท Japan Airlines และได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งการบริหารญี่ปุ่นที่ยังมีชีวิตอยู่ ดอกเตอร์อินาโมริได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องโชคชะตาว่า โชคชะตานั้นมีอยู่จริง แต่ไม่ได้ถูกกำหนดไว้แต่อย่างใด เขาเชื่อว่าชีวิตคนเราอยู่ภายใต้การควบคุมของมือที่มองไม่เห็น มือข้างหนึ่งคือโชคชะตาที่ติดตัวคุณมาแต่กำเนิด ในทางพุทธศาสนาก็คือกรรมจากชาติที่แล้ว โชคชะตาอยู่เหนือความต้องการ กำลังนำทางหรือผลักดันให้เราโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ แต่โชคชะตาทำให้เราไร้อำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองหรือเปล่า ผมไม่คิดเช่นนั้นครับ ด็อกเตอร์บอกว่ายังมีมือที่มองไม่เห็นอีกข้าง คือกฎของเหตุและผล พูดง่ายๆก็คือ คนทำดีมักได้สิ่งดีๆตอบแทน คนทำเรื่องเลวร้ายจะประสบเคราะห์กรรมเสมอ สรุปง่ายๆคือ หากโชคชะตาเปรียบเสมือนเส้นด้ายแนวยาว กฎของเหตุและผลก็เปรียบเสมือนเส้นด้ายแนวขวาง ทั้งสองสิ่งต่างต้องทำงานร่วมกัน เพื่อถักทอเส้นใยแห่งชีวิต ลำพังโชคชะตาไม่สามารถลิขิตชีวิตเราได้ หากเราคิดและทำสิ่งที่ดี เราจะสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิต และทำให้โชคชะตาเข้าข้างเราได้ อย่างไรก็ตาม คนที่ทำดี แต่ยังไม่ได้ดี อาจเป็นเพราะโชคชะตายังไม่เอื้ออำนวย หรือหากโชคชะตาพาเราไปพบช่วงเวลาที่เลวร้าย ผลของการทำดีอาจเล็กน้อยเกินกว่าจะหักล้างโชคชะตา ในทางกลับกัน ถ้าเรามีโชคชะตาดี การทำไม่ดีเพียงเล็กน้อย อาจไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตเรานัก ต้องพึงรับรู้ว่าผลแห่งการทำดีอาจจะไม่เกิดขึ้นโดยเร็ว แต่อาจต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ด็อกเตอร์กล่าวให้ทุกคนได้ชุ่มชื่นหัวใจว่า ในระยะยาว เคราะห์ร้ายจะไม่เล่นงานคนที่ตั้งใจทำงาน และช่วยเหลือผู้อื่นเสมอไป ส่วนความเจริญก็จะไม่อยู่กับคนที่ขี้เกียจและเห็นแก่ตัวเสมอไป หากดูเผินๆ อาจเหมือนหลายคนประสบความสำเร็จ ทั้งๆที่ทำเรื่องแย่ๆ ขณะที่หลายคนทำดี แต่อาจต้องโชคร้าย ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป สถานการณ์ของแต่ละคนจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เขาทำ และเมื่อถึงจุดนั้น ทุกอย่างจะสมเหตุสมผล ราวกับมีเครื่องหมายเท่ากับระหว่างสิ่งที่ทำกับสิ่งที่ได้รับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นั้นเป็นเรื่องจริงเสมอ ข่าวดีคือ เราสามารถใช้ทัศนคติเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตได้ ความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ เพราะชีวิตคือภาพสะท้อนของความคิด พูดง่ายๆก็คือ คิดอะไรได้อย่างนั้น เพราะผลลัพธ์ที่เราจดจ่อ จะถูกดึงดูดเข้าหาเราเสมอ ดังนั้น คนคิดบวก เช่น มองโลกในแง่ดี คิดขอบคุณในสิ่งที่มี กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีความจริงใจ ขยันหมั่นเพียร คิดช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน คิดถึงความอบอุ่น ความสุข ความมั่งมี จึงมีชีวิตที่ดี ในทางตรงข้าม คนคิดลบ เช่น เกลียดชัง อิจฉาริษยา คิดทำร้ายผู้อื่น หรือคิดถึงแต่สิ่งไม่ดี เช่น ความเจ็บป่วย ความยากจน ความทุกข์ ก็จะมีชีวิตที่ไม่ราบรื่นนัก นี่คือกฎแห่งจักรวาล ดังนั้นจึงควรพึงระวังความคิดที่ไม่ดีในหัวอยู่เสมอ ที่สำคัญคือเราสามารถทำให้ความปรารถนาในชีวิตทุกประการเป็นความจริง ได้โดยผ่านความคิด หากเราจดจ่อกับสิ่งที่ต้องการ มีภาพในหัวชัดเจน และมีความต้องการมันมากพอ จนฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึก พร้อมกับลงมือทำไปพร้อมๆกัน สิ่งนั้นจะกลายเป็นจริง คุณจะได้ในสิ่งที่ขอ นี่คือกฎของชีวิต หมอดูดูได้แต่ชะตากรรมของเราตามการกระทำในชาติก่อน แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเราให้ดีขึ้นในชาตินี้ได้โดยการ คิดดี ทำดี และพูดดี